มาพรรคสีฟ้าหน่อยนะครับ
กลับมาปชปประชาธิปัตย์ครับผมแน่นอนครับผมได้มีการจัดปราศัยครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมในกทมกับหัวข้อที่เป็นแบบว่าแกนหลักสำคัญในการปราศัยครั้งนี้ก็คือเปิดฟ้าใหม่ไล่ทุนเทาพันเน่
เออ อ่านี่นี่นี่ลายลายเขาเขียนว่า นี่ฮะ ฟ้ากรุงอะไรนะกรุงเทพฟ้าใสเปิดฟ้ากรุงเทพฟ้าใหม่ใหม่ตะโอ้โทษนะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โทษ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
โปโปครับแม่
ขอโทษนะเอ้า
แม่
นะอ่ะเอาไปงานเข้าไปยังไงไปยังไง
นะ ซึ่งเขาบอกว่า เลือกแล้วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ต่อฮะ
เขาขาดอย่างเดียวนะเขาขาดอยู่นะคือ
อ่า
นี่ปราศัยเปิดฟ้ากรุงเทพฟ้าใหม่ ลั่นปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าตอบด้วย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นเพลงของเดอะทอยอีกทีหนึ่ง
เย้ย
แม่
<laughs> เอามาก็ไปยังไงเอา
นะ ก็ในเมื่อก็วันอาทิตย์เช่นเดียวกันครับผมพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้จัดเวทีปราศัยนะครับผมเปิดฟ้าใหม่ไล่ทุนเทาครับที่สวนเบญจสิริครับผมโดยที่มีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคคนล่าสุดเลยนะครับผมและเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคอีกด้วยนะครับผมพร้อมด้วยคุณกรณ์จาติกวณิชครับรองหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมและคุณการดีเลียวไพโรจน์ครับผมรองหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสามคนเลยโอ้โห
อืม ใช่ใช่เขามีสามคน
ต้องวางไว้สามคนเพราะเผื่อคนนึงหลุด
อ่ะ พี่พี่ พี่ทุกพรรคก็เป็นหมดยกเว้นภูมิใจไทยนะครับที่มีสองคนยกเว้นพรรคกล้าทำนะครับที่มาคนเดียวเลยนะฮะ
เออ เอ้ยมั่นใจ
หาไม่ได้หรือเปล่า
คนนี้มั่นใจ
พี่พี่มันมีสองอย่างนะ
มาไปกันต่อ
ไม่เออเอาไปต่อเอาไป
ไปกันต่อครับผมแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพร้อมกับผู้สมัครสสในส่วนของกทมนะครับผม
เออ
ทั้งหมดเอ่อก็
สามสิบสามขีด
สามสิบสามคนนะฮะ
เออ
โดยที่ในช่วงหนึ่งครับผมคุณอภิสิทธิ์นะครับผมก็ได้พูดกล่าวขึ้นมาว่าเราจำเป็นต้องซื่อตรงกับประชาชนไม่สัญญาเกินจริงนโยบายหลายอย่างที่ต้องการเปลี่ยนแปลงบางทีก็น้อยใจรู้สึกว่าหลายคน หัวก้าวหน้าอยากเปลี่ยนแปลงแต่เขาบอกว่ามันไม่ค่อยเร้าใจ มีการใช้วิธีไปหาผู้ร้ายก่อนแล้วไปปลุกระดม ให้คนเกลียดชังผู้ร้ายแล้วบอกว่าสุดท้าย ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ได้และมีการต่อต้านทำให้เกิดการแตกแยก
อ่า อ่า
คุณคุณ
เอ๊ะ <chuckles>
คุณคุณอ่ะไปกันต่อ
ครับ
ผมจึงอยากยืนยันว่า ใครอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงมาใช้บริการเราเพราะการเปลี่ยนแปลงการปฏิรูปไม่ได้มีเพียงแค่ว่าอยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้ ไออย่างนั้นผมเติมมาเองนะเขาบอกว่าอยากได้อย่างนี้อย่างนี้จากสิ่งที่เป็นอย่างนี้ แต่การเปลี่ยนแปลงการปฏิรูปทำได้ต้องมีศิลปะ มันต้องมีศิลปะ
เอ้ยไม่ใช่อาจารย์เฉลิม
ว่าจะเดินไปได้รูปแบบไหน
เอ้ยไม่ใช่อาจารย์เฉลิมชัย <chuckles> ไม่ใช่
ขออภัยไม่ไหวจริงๆมุกมันแล่นมา
ไม่ อ่านไม่อยู่อ่านไม่อยู่นะฮะ <chuckles> อ่านไม่อยู่แพ้เสียงในหัวเออ
แพ้เสียงในหัวโทษทีโอ้ยเสียงในหัวไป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 โอเคนะต้องมีศิลปะเดินจากปัจจุบันไปสู่เป้าหมายได้อย่างไรนะครับผมอันนี้คุณอภิสิทธิ์ได้พูดไว้นะครับผมแล้วก็ยังได้พูดถึงมาตราหนึ่งหนึ่งสองครับโดยตั้งคำถามว่ากี่รัฐบาลที่ผ่านมา
อ้าว อ้าว ค่ะ
ลงไปแก้ปัญหาจริงจังหรือไม่รัฐบาลสมัยตนเองเป็นรัฐบาลที่พูดเรื่องปัญหาการบังคับใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่ยังไม่เห็นมีใครมาบอกว่าไม่จงรักภักดี เพราะสิ่งที่ทำสิ่ง เพราะสิ่งและวิธีที่ทำ คนจะเห็นด้วยหรือไม่ หรือคนจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย นั้นเป็นสิทธินะครับผม ของแต่ละคนแต่ไม่มีใครตั้งคำถามได้ครับว่า เพราะตนเองเลือกทำเพราะรัก และอยากจะปกป้องสถาบัน
อ่าครับ
แล้วก็จุดยืนครับผมของ การปราศัยครั้งนี้นะครับผมในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้นะครับผมโดยคุณอภิสิทธิ์เองก็ได้บอกมานะครับว่าวันนี้แปลกมากเลยพรรคภูมิใจไทยกล้าที่จะมาวิจารณ์ในสิ่งที่ตนเองสัมภาษณ์ เอาสื่อมาถามปิดทางเรื่องที่จะร่วมกับพรรคประชาชนหรือไม่ซึ่งตนเองบอกว่าเรื่องนี้มีเงื่อนไขชัดเจนอยู่แล้วถ้ามีทุจริตมีทุนเทามีความแตกแยกไม่เอาทั้งนั้น
อ่า
กรณีพรรคเพื่อไทยพูดมาตลอดว่าเราสู้กับระบอบทักษิณมาตั้งแต่ต้น
อ่า
จนถึงทุกวันนี้ และต่อไปในอนาคต แต่ความเป็นประชาธิปัตย์ พอผมบอกไม่เอาเพื่อไทย
อ่า อ่า
ก็หาว่าสร้างความแตกแยก
นั่น
เขาเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนหัวหน้าพรรคแล้ว ทำไมยังเอาบ้านเมืองไว้ตรงนั้น พอผมพูดวันนี้ก็เขียนว่าจับมือกับพรรคเพื่อไทย พอบอกว่าไม่ได้ปิดประตูแต่ถ้า มี
ไป
มีมีระบอบทักษิณ
อ่า
แย่เข้ามาผมงับมือขาดทันที
อ๋อถ้ามือระบอบทักษิณแย่เข้ามาก็งับงับงับไปเลย
อ๋อถ้าแบบมือมือของระบอบทักษิณเข้ามาแบบ อันเด้อันเด้ ขยักขยอเอ้ยเหมือนเล่นเกมเหมือนเล่นเกมไอ้ไอ้ชัดไอ้จระเข้งาบฮันเด้
อันนี้อันนี้
ฮันเด้
เอออะไรอย่างนั้นนะครับ อ่ะ
นะโดยที่คุณอภิสิทธิ์ก็ยังได้กล่าวต่อนะครับผมว่าขอให้ประชาชนดูว่าพรรคไหนมีนโยบายสร้างความแตกแยกเอาเรื่องละเอียดอ่อนมาเล่น การเมืองทำให้เกิดความวุ่นวายประชาธิปัตย์ก็ไม่เอาด้วยสบายใจได้เลย เพราะดูแล้วไม่มีใครชนะขาดสุดท้ายก็มาเจรจาต่อรองกัน เอ็ม โอ ยู อะไรก็ไม่รู้อะเกิดขึ้นหรือเปล่า จะเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ่า
นะแต่ระวังแทงผิดนะ สิ่งที่รับประกันได้อาจจะกลายเป็นไม่ใช่แต่ถ้าเลือกประชาธิปัตย์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
ไม่มีรัฐบาลเทา ไม่มีรัฐบาลสร้างความแตกแยกแต่มีรัฐบาลประชาธิปัตย์จะดูแลว่าประชาชนและประเทศชาติต้องมาก่อน
อ่า ครับ อืม
ก็นี่คือสิ่งที่กล่าวไปนะครับและปิดด้วยการเปิดเสื้อ ที่ ปิดที่มีการ มีเสื้อคลุมอยู่แล้วก็เปิดมาปึ้ง
เขียนว่า
อ่านว่าอะไรวะ
คือ อ่ะ คือ คือเสื้อเขาสีเทาอ่ะเออเสื้อคุณอภิสิทธิ์เขาใส่สีเทาไว้ก็คืออาจจะสื่อว่าปรับทุนเทาไงเออ
อ่า อ่า ปราบทุนเทานะ
อ่าฮะ
ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนวันนี้ครับผมพรรคประชาธิปัตย์นะครับผมก็ได้เปิดตัวผู้สมัครสสจังหวัดนนทบุรีครับในเวทีนี้ด้วยนะครับผมก็คือเปลี่ยนนนทบุรีเป็นสีฟ้า
ฮะ อ่า
โดยมีการแนะนำตัวแปดผู้สมัครครับผมโดยมีแกนนำพรรคร่วมปราศัยนะครับผมประกอบไปด้วยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคนะครับคุณชัยวุฒิ บรรณวัฒน์นะครับผมเลขาธิการพรรคนะครับนายกรจาติกวณิชครับผม
ฮะ อ่า
แล้วก็ดร.การดีเลียวไพโรจน์ครับ
ครับ
นายสาธิตวงศ์หนองเตยครับคุณอลงกรณ์พลบุตรครับ
อืม ฮะ
นางสาวรังสีมารอดรัศมีครับ
ครับ
แล้วก็นายสิทธิชัยจาจารานุพันธ์ครับผม
อ่า
กรรมการบริหารพรรคภาคกลางนะครับผมเข้ามาร่วมงานนี้ด้วยนะฮะ
เออเขาก็หวังนะเออทุกพรรคก็หวังหมดแล้วครับว่าอยากให้ตัวเองได้กันหมดนะครับเพราะคราวที่แล้วนะคะนนทบุรีนั้นสีส้มเอาไปหมดเลย
ครับ
<laughs> เออ นั่นแหละแต่คราวนี้แหละมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ